สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียน หลังจากที่พวกเขาได้เห็นฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติจีนไปได้ 2-3 ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในรอบรองชนะเลิศที่ประเทศจีน ในเกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ 5 ของโลก เจอกับทีมชาติจีนเจ้าภาพ ทีมอันดับที่ 24 ของโลก ในเกมนี้เจ้าภาพมีความได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ที่มีผู้ชมเข้ามาเต็มสนาม และสร้างความกดดันได้ดีตลอดทั้งเกม ซึ่งในเกมนี้ผลัดกันยิงขึ้นนำและเป็นทางทีมฟุตซอลหญิงไทยที่ทำได้ดีกว่า พลิกกลับมาเอาชนะเจ้าภาพได้ถึงถิ่นเป็น 2-3 จบเกมทำให้ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศ รอเจอระหว่างทีมญี่ปุ่นหรือทีมอิหร่าน และที่สำคัญทีมฟุตซอลหญิงไทยได้ตั๋วไปแข่งขันในฟุตซอลชิงแชมป์โลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยโปรแกรมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จะแข่งกันในวันที่ 17 พฤษภาคม เวลา 19 นาฬิกา เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยนั้นเก่งจริงๆ การผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอินโดนีเซียยังโดนทีมจีนถล่มไปถึง 6 ประตู ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ยินดีต้อนรับทีมชาติไทย พวกคุณนั้นเก่งจริงๆ ตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกนั้นเหมาะสมสำหรับทีมชาติไทยที่สุดแล้ว ขอให้พวกคุณได้แชมป์ในปีนี้จากฟิลิปปินส์ ซึ่งชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มากล่าวต้อนรับ เนื่องจากทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ตั๋วไปฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก จากการที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีนี้ มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ยินดีกับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย พวกคุณนั้นแข็งแกร่งมาก ขนาดพวกเขาโดนใบแดงในเกมนี้ แต่ยังสามารถพลิกกลับมาชนะได้ ไม่มีอะไรเหมาะสมไปมากกว่าการที่ทีมชาติไทย จะได้รับชัยชนะในเกมนี้จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันรู้สึกอิจฉาประเทศไทย ที่พวกเขามีนักกีฬาที่มีความสามารถมากมายทำให้คนไทยได้เชียร์กีฬาที่มีความหลากหลาย นั่นเป็นเพราะรัฐบาลของพวกเขาสนับสนุนนักกีฬาอยู่ตลอด ไม่เหมือนกับประเทศอินโดนีเซียที่มีเพียงฟุตบอลเท่านั้นที่โดดเด่นจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ฉันได้ดูฟอร์มการเล่นของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยตั้งแต่เกมที่เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มบอกได้เลยว่าพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ในปีนี้จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า ฉันไม่แปลกใจที่ทีมฟุตซอลหญิงของไทยแข็งแกร่งขนาดนี้ พวกเขามีอันดับแรงกิ้งอยู่ที่อันดับที่ 5 ของโลกและเป็นอันดับที่ 1 ของเอเชียและผลงานที่ผ่านมามันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมชาติไทยและความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอาเซียนจากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวเหน็บแนมทีมชาติเวียดนามในเรื่องนี้ว่า น่าแปลกใจนะที่ชาวเวียดนามบอกว่าทีมของพวกเขาดีที่สุดในอาเซียนแต่ทำไมฉันไม่เห็นทีมเวียดนามในการแข่งขันรอบนี้หรือเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ประเทศจีนอยู่จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ามีเพียงทีมชาติอินโดนีเซียเท่านั้นที่สามารถเสมอกับทีมชาติไทยได้ในรายการนี้ถ้าพวกเขาได้เป็นแชมป์มันก็จะทำให้ฉันภูมิใจอยู่บ้างที่สามารถเสมอกับแชมป์เอเชียได้ในปีนี้จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ฟุตซอลทีมชายและฟุตซอลทีมหญิงของไทยพวกเขาคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนพวกเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมในกีฬาชนิดนี้เรื่องนี้ฉันต้องขอยอมรับจากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงชัยชนะของทีมชาติไทยในเกมนี้ว่า ดูเหมือนว่าทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยกำลังคว้าแชมป์ในปีนี้พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันทั้งจากใบแดงและจากการที่ทีมโดนนำอยู่จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่ตลกมากที่ก่อนหน้านี้ฉันได้เห็นชาวเวียดนามจำนวนมากบอกว่าทีมชาติไทยนั้นโชคดีที่สามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ในรอบแบ่งกลุ่ม และบอกว่าทีมชาติไทยนั้นกลัวทีมชาติเวียดนามเลยไม่อยากเจอในรอบก่อนรองชนะเลิศแต่ทำไมตอนนี้เวียดนามตกรอบกลับบ้านไปแล้วในขณะที่ทีมชาติไทยไปรอในรอบชิงชนะเลิศแถมได้ตั๋วไปแข่งขันในฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกอีกด้วยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยพวกคุณนั้นแข็งแกร่งจริงๆฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะได้เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศซึ่งมันก็เป็นคู่ชิงที่เหมาะสมแล้วขอให้เป็นเกมที่ดีในเกมนัดต่อไปจากฟิลิปปินส์ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยที่สามารถคว้าตั๋วในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกพวกเราชาวฟิลิปปินส์จะคอยต้อนรับพวกคุณในฐานะเจ้าภาพอย่างดีและขอให้โชคดีในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในรายการนี้จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ทีมชาติไทยมีเกมบุกที่ยอดเยี่ยม และมีเกมรับที่เหนียวแน่น นั่นเป็นสิ่งที่ฟุตซอลหญิงของอินโดนีเซียจะต้องเรียนรู้จากทีมชาติไทย ถ้าหากอยากจะไปสู่ระดับโลกจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างในเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยแค่โชคดีเท่านั้น ที่ได้เจอกับทีมฮ่องกงและทีมชาติจีนในรอบนี้ เพราะทั้งสองทีมไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก ฉันจะรอดูทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นอีกครั้ง ว่าจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะทำได้แบบในรอบแบ่งกลุ่มหรือไม่ จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย นี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก ขอให้พวกคุณโชคดีในการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ จากลาว มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบทีมชาติของพวกเขากับทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยได้ตั๋วไปแข่งขันในฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก แต่ทีมของเรากลับต้องเก็บกระเป๋าเดินทางกลับบ้าน มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินในเรื่องนี้จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงอันดับฟีฟ่าของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ทีมชาติไทยคือทีมอันดับที่ 5 ของโลก พวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก ซึ่งในรายการนี้ก็สามารถทำให้คะแนนฟีฟ่าของพวกเขาเพิ่มขึ้นอีก น่าอิจฉาจริงๆ จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วย อีกแค่เกมเดียว พวกคุณก็จะสามารถคว้าแชมป์ได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก พวกเราชาวอาเซียนจะคอยเชียร์คุณอยู่ จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวทำนายเกมในรอบชิงชนะเลิศของทีมชาติไทยไว้ตรงนี้ว่า ในรอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยจะแพ้ต่อทีมชาติญี่ปุ่น 5-3 จงเชื่อฉัน เพราะญี่ปุ่นในรอบชิงชนะเลิศ จะไม่เหมือนกับในรอบแบ่งกลุ่มที่ทีมชาติไทยเจอจากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติจีนได้ ในขณะที่ทีมชาติจีนถล่มอินโดนีเซีย 6-0 นั่นแสดงว่าทีมชาติอินโดนีเซียของเราโชคดีมาก ที่สามารถเสมอกับทีมชาติไทยได้ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา จากอินโดนีเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน หลังจากที่พวกเขาได้เห็นฟุตซอลหญิงไทย เอาชนะทีมชาติจีนไปได้ 2-3 ในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 ในรอบรองชนะเลิศที่ประเทศจีน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ